สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ตอมอเข้าเมืองนะครับเย้ วู้วันนี้นะครับผมตังเมก็ได้ฤกษ์งามยามดีมา reaction เอ็ม วี พี่มิวเพลงใหม่แล้วนะครับผมซึ่งก่อนหน้าเนี่ยเราฟัง spoil จากกัฟเอยพี่มิวเอยอะไรนันนะนั่นนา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 นั่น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 อะไรสักอย่างเนี่ยก็คือเดาอยู่นานมากว่าเพลงอ่ะจะชื่อเพลงว่าอะไร แล้วในที่สุดชื่อเพลงก็ได้ปรากฏแล้ว นั่นก็คือเพลง นั่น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 นั้นนะ <laughs> มีปัญหากันเรื่องวรรณยุกต์แล้วนั่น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 นานะครับผม โดยพี่ Mew Suppasit นะครับ featuring กับ Nice ซี เอ็น เอ็กซ์ นะครับเฮ้ยเป็นคนเชียงใหม่แน่ๆเลยมีคำว่า ซี เอ็น เอ็กซ์ นะจ๊ะ
โอ้ my god
โอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มดูเพลงพี่มิวเลยดีกว่าว่า
อ๋อ
สี่ นาทีเนี้ยจะเป็นอะไรอะไรทีมงานมีอะไร
ซี เอ็น เอ็กซ์ เหมือนพวกเดียวกับเขาเลยเพื่อนจูเนียร์
จริงเหรอเฮ้ย
เออดูดูว่าใช่ไหม
เป็นมันจะเป็นคนใกล้ชิดขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
อ่ะยังไงก็ฝากดูด้วยถ้าใช่ไม่ใช่ยังไงบอกกันอีกทีนะโอเคไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า
เออ เดินถอยหลังเลย
อุ้ยเพลงมันมีความเกาหลีอยู่เหมือนกันนะ พลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับภารกิจอันใหญ่ยิ่ง พี่มิวมีความหน้าเกาหลีมากเลยอ่ะ เพลงก็มีความโคเรีย
ฉันแค่อยากจะขอให้เธออยู่ตรงนี้มีเธอเป็นเหมือนของขวัญใน
เออได้อยู่นะ
ไม่ว่าอะไรเธอยอมทำให้คนคน
อุ๊ยอะไรคือติงไอ้ตุ้มหัวที่หูอ่ะเก๋อ่ะ
และฉันเองนั้นก็พร้อมดูแลเธออย่างดี
โอ้ยตุ้มหูสวยอ่ะ
You're my only one
นั้นนา
อ๋อ นั้นนานั้นนา
มีเธออยู่เคียงข้างฉัน
นั้นนานั้นนา
ให้เธอนั้นเป็นของขวัญ
อ๋อ เป็นอย่างนี้
อ๋อ
นั่นนานั่นนะ
เธออยู่เคียงข้างฉันในวันที่ฉันไม่มีใคร เธออยู่เคียงข้างฉันในวันที่ฟ้าไม่เป็นใจ
เป็นอะไรครับ
อ๋อ เอ็ม วี มันก็เป็น feel แบบ over acting ดีเนาะ มันก็มีความแบบ เพลงเป็นแบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย
เอฟเฟกต์ก็จะแบบ
อ้าว จะขโมยรถลูกเขา
Baby you're the only one I want ขอสัญญาให้เธอไว้ใจฉันแค่อยากจะขอให้เธออยู่ตรงนี้มีเธอเป็นเหมือนของขวัญในทุกๆปีไม่ว่าอะไรเธอยอมทำให้คนคนนี้และฉันเองนั้นก็พร้อมดูแล
เพลงสนุกดีนะ ที่
อุ้ยชุดนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
เธออย่างดี You're my only one
โอ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะ ท่า
นั้นนะนั้นนะ
ท่าน่ารักมากเลย
มีเธออยู่เคียงข้างฉัน
ท่าน่ารักดี แต่อยากเห็นท่าเต้นเนาะว่าเป็นประมาณไหน
ฉันจะเป็นคนนั้นดูแลเธอในวันที่
เออ เอ็ม วี น่ารักดีนะ มีความ
ข้างเธอ
กลิ่นอายเหมือนเกาหลีเกาหลีหน่อยเนาะ
มีแค่ฉันและเธอไม่ว่าจะเพราะอะไรทั้งใจฉันยังเป็นของเธอไม ไม่เป็นของใคร อยู่ด้วยกันทุกๆนาทีตื่นมาเจอในวันพรุ่งนี้เป็นของ
เออ
เออ เอ้ย
จะมีเราในทุกเวลาไม่ไปไหนฉัน
เออเอ้ย
เออลากไก่เปิ้ลเห็นไหมน่ะ
เออ
For me และแค่ในเวลานี้ให้มีเพียงแค่สองเราก็เป็นวันที่ดีไม่เงียบเหงาเหมือนวันเก่า
ฮะ
อ๋อ
จะทำลายงานแต่งเปิ้ลอ่ะเนี่ย
ไม่ใช่
สัญญาให้เธอไว้ใจฉันแค่อยากจะขอให้เธออยู่ตรงนี้ให้เธอเป็นเหมือนของขวัญในทุก
นี่
เอาเจ้าสาวมาส่ง
ไม่ว่าอะไรเธอยอมทำให้
โอ้ยหล่อจังเลย
อ้าว
และฉันเองนั้นก็พร้อมดูแลเธออย่าง
ขอบใจแน่
You're my only one นั้นนานั้นนาให้เธอเป็นคนคนนั้นนั้นนานั้นนา
พี่มิวหล่อขึ้นเยอะเลยเนาะ แต่ก็หล่ออยู่แล้วแต่ก็มีความหล่อขึ้นอ่ะ
ขวัญนั้นนานั้นนา
แน่
ใช่เหรอ
ว่าแล้วเออ เพื่อนจูเนียร์น่ะ
อ๋อ เป็นคนเชียงใหม่
เด็กมช
อ๋อเด็กมช
เออ
จะไม่มีวันที่ทำให้เสียใจ เลยฝากความรักให้ผ่านเพลงนี้ไป และแค่ในเวลานี้ให้มี
เพลงสนุกดีนะเพลงฟังฟังได้เรื่อยๆเนาะเพลงอ่ะ
เออ
Baby you're the only one I want ขอสัญญาให้เธอไว้ใจฉันแค่อยากจะขอให้เธออยู่ตรงนี้ให้เธอเป็นเหมือนของขวัญในทุกๆปีไม่ว่าอะไรเธอยอมทำให้คนคนนี้และฉันเอง
นี้ มีพลังพิเศษมีพลังพิเศษอ่ะ
You're my only one
นันนานันนา
ให้เธอเป็นคนคนนั้น
นันนานันนา
มีเธออยู่เคียงข้างฉันนั้นนานั้นนาให้เธอนั้นเป็นของขวัญนั้นนานั้นนา
อ้าวจบแล้วเหรอกำลังเพลิน
อ๋อ
<laughs>
น่ารักเนาะ
โอ้
เป็นของขวัญไง ของขวั
อ๋อเป็นของขวัญ
ญ
นั้นนะนั้นนะ ถึงว่าและ เอ็ม วี สวยอะ Treasure เป็นคนทำนี่เอง production ดีเนาะ Treasure ทำไม่เคยผิดหวังเลย ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ เอ็ม วี เพลงนั้นนานะครับผม featuring กับ Nice ซี เอ็น เอ็กซ์ นะครับผม ก็เพลงก็มีความแบบ
ดี
สดใสดี
สดใส
ชอบชอบความ over acting อ่ะ ชอบความแบบพยายามจะสื่อเป็น over acting แล้วมันดูเป็น positive เป็นดูเป็น
ใช่
สดใส
มุ้งมิ้ง
ร่าเริงเออดูแบบดูดูดูแบบดูได้เพลินๆยาวๆอย่างเงี้ยแล้วแบบไม่ค่อยขัดเนาะ
ไม่ขาดดี
เป็น feel แบบไม่ค่อยขัดอ่ะไม่ค่อยขัดอารมณ์ไม่ค่อยขัดแบบดูไม่โอเวอร์เกินเกินไปแบบ จะบอกให้คือมันโอเวอร์แหละ แต่แค่มันไปกับเพลง มันไม่ไม่เยอะเกินไป
ก็เพลงมันน่ารักด้วยอะไรอย่างงี้
ใช่เพลงมันน่ารักด้วยอ่ะโอ้ยดีนะ
ดีดีดี
เนาะ เพลงก็ติดหูนะ แต่ก็ยังร้องไม่ได้ก็ต้องต้องต้องฝึกร้องอีกนิดนึงนะครับผม โอเคครับผมเป็นไงบ้างทุกคน ใครรู้สึกยังไงกับ เอ็ม วี นี้แล้วมีตรงไหนที่ตังเมพูดขาดตกบกพร่องไปนะครับผมคอมเมนต์บอกตังเมหน่อยนะ บางทีตังเมก็เดี๋ยวตังเมย้อนกลับมาดูนะ บางทีก็แบบดูพี่มิวเพลินพี่มิวก็น่ารัก พี่มิวหล่อขึ้นเยอะมาก จริง ๆ นะ รู้สึกแบบแอบก็แอบโดนตกเบาๆเหมือนกันนะ เออเนาะโอเคครับผม
สองวันสองวันสองล้านแล้วนะ
โอ้ไม่สี่วันแล้วสิวันนี้ที่ยี่สิบสองอ่ะ
อ๋อ เออ
สี่วันสองล้านก็ถือว่าเยอะนะ
สี่วันสองล้าน
โอ้อ่ะกดไลค์พี่มิวหน่อย
เออกดไลค์หนึ่งกลุ่ม
อ่ากดไลค์หนึ่งกลุ่มนะครับ แต่ทุกคนที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ตังเมนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ตังเมด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ โอเคครับผมวันนี้ตังเมก็ต้องขอขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย